สวัสดีครับนิสิตหลังจากที่นิสิตบันทึกวิดีโอการสอนด้วย Loom มาแล้วนะครับ ก็มีนิสิตสอบถามกันมาเนาะว่าเราสามารถเปลี่ยนพื้นหลังได้หรือไม่นะครับใน Loom นะครับ เดี๋ยววันนี้เราลองมาดูกันนะครับ ก็สามารถทำได้เนาะก็โดยใช้ ChromaCam นะครับหรือว่าตัว XSplit VCam นี้ก็ได้นะครับซึ่ง สอง ตัวนี้หลักการทำงานคล้ายๆกันนะครับ แต่จะมีอะไรแตกต่างกันนะเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับเดี๋ยวลอง ChromaCam ก่อนนะครับนิสิตก็ดาวน์โหลดนะครับกดดาวน์โหลดเนาะพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วปุ๊บอ่านะครับนิสิตก็ดาวน์โหลดแล้วก็เซฟไว้นะครับแล้วก็ติดตั้งนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ นิสิตเปิด Loom ขึ้นมา L O O M เป็นตัวที่อาจารย์ install ไว้ในเครื่องเนาะพอเปิด Loom เข้ามาปุ๊บอ่าก็เลือก ChromaCam นะครับตรงนี้ปุ๊บอืมอ่าก็ได้ละนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะกำหนดหรือว่าตั้งค่า เราจะทำอย่างไรนะครับ เราจะกำหนด เราลองพิมพ์นี้อ่า ChromaCam App ได้ไหมเอ่ยนะครับอ่าพอพิมพ์ปุ๊บนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะอันนี้สีเขียวนะครับปุ๊บอันนี้เป็น background นะครับนะเราก็เปลี่ยนได้เนาะแต่เป็นวงกลมเนาะเพราะว่าตัว Loom เขาบังคับมาเป็นให้วงกลมนะครับอันนี้ไม่มีอันนี้ฉากหลังธรรมดานะเป็นสีดำสีเขียวนะครับนี่เปลี่ยนตรงนี้ได้นะจะเพิ่มภาพสมมุติเดี๋ยวหาภาพ มีภาพสมมุติอันนี้ก็ได้นะครับนี่ก็เพิ่มภาพได้นะครับปึ๊บนะเพิ่มภาพได้เนาะนะครับอันนี้ก็ปรับใน Loom ปรับอะไรได้นะครับ ทีนี้ตรงตั้งค่านะครับนิสิตมาดูตรงนี้เนาะเลือกกล้องนะครับเนาะอันนี้เป็นกล้องอีกตัวหนึ่งเป็น ยู เอส บี เสียบไว้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นกล้องเว็บแคมนะครับที่ติดมากับตัวโน้ตบุ๊กเนาะนะครับอันนิสิตก็มาเลือกกล้องให้ถูกว่ากล้องที่นิสิตใช้เป็นกล้องแบบไหน หรือว่าถ้ามีตัวเดียวเป็น Integrate Webcam ก็เลือก Integrate Webcam แบบอันนี้ก็เป็นอีกกล้องเป็น ยู เอส บี นะครับอืมอันนี้ก็ประมาณนี้เนาะหรือใส่ฟิลเตอร์ได้นะครับใส่ฟิลเตอร์ได้นะครับเปลี่ยนสีได้เนาะแล้วก็พื้นหลังนะครับอืมปึ๊บนะครับอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นเนาะสำหรับการลองเปลี่ยนพื้นหลังโดยใช้ ChromaCam นะครับ สมมุติว่านิสิตอ่าอาจารย์เห็นนิสิตบันทึกมาหลายๆ คนละนะครับ ตัวเมนูด้านแถบซ้ายมือเราสามารถซ่อนได้เนาะนิสิตมาตรงนี้ setting นะครับนี่ show control menu ตรงนี้ปิดไว้ นะครับปิดไว้นะครับตรงนี้ พอเวลาบันทึกตรงแถบตรงนี้มันจะไม่มี นะพอบันทึกแถบตรงนี้จะไม่มีนะครับเนี่ย เข้าตรงนี้เนาะสามเหลี่ยมนะครับ preference นะครับ แล้วก็เลือก นี่ show control menu ปิดนะครับปิดออก เนาะนะครับปิดไว้นะครับ นะครับอันนี้ก็เบื้องต้นนะครับสำหรับการ ใช้ ChromaCam เนาะในการเปลี่ยนฉากหลังแล้วก็เอามาผสานกับ Loom นะครับ นะครับ นอกจาก Loom แล้วเนาะนิสิตก็สามารถประยุกต์ใช้ในโปรแกรมอื่นๆ ก็ได้ที่ให้เราเปิดกล้อง นะครับจะใช้ Microsoft Teams ใช้ Google Meet ใช้อะไรก็ได้นะครับที่ให้เราเปิดกล้อง อันนี้มันก็เป็น เหมือนว่าเขาสร้างกล้องหลอกขึ้นมา หนึ่ง ตัวแล้วก็แทรกภาพต่างๆ ไว้ในนั้นเนาะนิสิตมาเลือกตรงนี้ นะครับอันนี้เป็นกล้องตัวจริงที่อาจารย์เสียบเนาะแต่ตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับมันก็สร้างหลอกขึ้นมาแล้วก็ให้เราปรับพื้นหลัง นะครับเนาะ ตรงนี้นะครับนิสิตก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เนาะในการจัดการเรียนการสอนในการผลิตสื่อการสอนในการผลิตวิดีโอการสอนเนาะหรือว่าในการใช้ซอฟต์แวร์โปรแกรมต่างๆ ในการประชุมออนไลน์เนาะที่เปิดเห็นกล้อง นะครับสำหรับครั้งนี้เนาะเป็นการ ใช้ตัว ChromaCam นะครับในการเจาะพื้นหลัง แล้วก็บวกกับการใช้ Loom นะครับที่จริงก็ใช้ได้หลากหลายโปรแกรมเนาะที่มันเรียกหากล้องได้นะครับสำหรับครั้งนี้ก็มีประมาณเท่านี้เนาะแล้วเราพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ